เมย์ กรรชัยถ่ายรูปสุดอบอุ่นในวันเกิดน้องมายู เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบสำหรับครอบครัวของพิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างหนุ่มกรรชัย และภรรยาสาวเมย์ปฏิดา เพราะว่าครอบครัวนี้เก่งกันทั้งบ้าน อย่างหนุ่มก็ขึ้นแทนเป็นผู้ประกาศข่าวแถวหน้า ในขณะที่ภรรยาคนสวยก็ขึ้นแทนเป็นผู้จัดละครผลิตละครให้กับช่องหลายเรื่อง ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทายาทของทั้งคู่อย่างน้องมายูเองก็เป็นขวัญใจของชาวเน็ตด้วย เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งใช้แววความน่ารักน่าเอ็นดู ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาแบบเป๊ะๆและคู่นี้ก็ไม่ค่อยจะมีภาพหวานหรือภาพครอบครัวออกมาให้ได้ติดตามกันเท่าไหร่ จนแฟนๆหลายคนเองก็เรียกร้องอยากเห็นภาพหวานกันบ้าง และล่าสุดเนื่องในวันเกิดของน้องมายูก็มีภาพครอบครัวสุดอบอุ่นมาฝากกันแล้วล่ะค่ะ จะว่ายังไงบ้างเราไปอ่านแคปชั่นกันดีกว่าค่ะแน่นอนค่ะว่าก็ต้องมีคอมเมนต์มาถล่มทลายกันเหมือนเดิมประมาณว่า ครอบครัวนี้แข่งกันนะเด็กเนอะ Happy Birthday ค่ะน้องมายูสุขภาพแข็งแรงนะคะ ครอบครัวนี้แข่งกันหน้าเด็กจริงๆเลย น่ารักมากๆ Happy Birthday นะคะพี่ ภาพครอบครัวน่ารักมากเลยค่ะ มองกันไปที่ไหนหน้าเด็กเหมือนกันเลย ขอให้น้องมายูแข็งแรงนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์หายากเพราะว่าปกติคู่นี้ไม่ค่อยจะโพสต์รูปคู่ หรือรูปครอบครัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าทุกๆวันเกิดของลูกสาวก็จะมีความน่ารักบ้องแบ๊วแบบนี้ เอามาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่เสมอ และก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียบๆไม่หวือหวาแต่ยาวนาน ทางด้านหนุ่มเองก็เปิดใจเรื่องที่ไม่ค่อยลงรูปว่าไม่ค่อยว่างตรงกัน อย่างตัวเองก็งานยุ่งตลอดเวลา ทางด้านภรรยาสาวเองก็ต้องดูแลลูกและทำงานไปด้วย จึงไม่ค่อยมีภาพหวานออกมาให้แฟนๆเห็นกันนั่นเองแหละค่ะ ซึ่งแฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป ถึงแม้จะไม่ค่อยได้มีภาพคู่ หรือภาพหวานออกมาให้ได้ติดตามกัน แต่หนุ่มและเพื่อนร่วมงานคนสนิทอย่างมดดำคชาภา ก็มักจะพูดถึงเมย์อยู่เสมอ เรียกได้ว่าพูดถึงออกรายการเลยแหละค่ะเอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่อยากร่วมรายการอวยพรวันเกิด คุณน้องมายูก็สามารถคอมเมนต์กันเข้าได้ ปีนี้น้องมายูเราก็อายุครบเจ็ดขวบไปแล้ว อีกไม่นานต้องโตเป็นสาวเหมือนคุณแม่อย่างแน่นอน แต่โตแล้วจะมีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณพ่อคุณแม่ไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ไม่ว่ายังไงแฟนๆก็พร้อมสนับสนุนแน่นอนแหละค่ะ